กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ที่เชิงเขาบรรทัดอันเงียบสงบและเขียวชอุ่ม มีหมู่บ้านเล็กๆ ชื่อบ้านควานใต้ ผู้คนอาศัยอยู่อย่างเรียบง่าย ใช้ชีวิตท่ามกลางธรรมชาติ มีครอบครัวหนึ่งอาศัยอยู่ใต้ร่มโพธิ์ใหญ่ พ่อชื่อตาเซ็ง แม่ชื่อยายทอง และลูกชายคนเดียวชื่อใจ ใจเป็นเด็กผิวคล้ำ ดวงตาซื่อ เขารักสัตว์ รักต้นไม้ และใช้ชีวิตเรียบง่าย ทุกเช้าเขาจะตื่นเข้าไปดูวัวตัวโปรดที่ชื่อว่าสุดใจ วัวสีดำมะเมื่อม รูปร่างแข็งแรง ดวงตาสงบนิ่ง สุดใจไม่ใช่วัวธรรมดา มันไม่กินหญ้า ไม่กินฟาง แต่มันจะกินเฉพาะใบโพธิ์ที่ร่วงลงจากต้นไม้เท่านั้น ตาเส็งเล่าว่าสุดใจคือวัวหลวง เคยเป็นผู้เฝ้าพระธาตุบนเขาบรรทัดเมื่อครั้งโบราณ วันหนึ่ง ขณะที่ใจเดินเก็บใบโพธิ์ให้สุดใจ เขาได้ยินเสียงร้องแผ่วเบา มอมอ แต่เสียงนั่นไม่เหมือนวัวธรรมดา มันสั่นสะท้านเข้าไปในอก ใจจ๋าช่วยข้าด้วย ใจเดินตามเสียงนั้นเข้าไปในป่าลึก และพบวัวตัวหนึ่งถูกล่ามไว้ใต้ต้นโพธิ์ใหญ่ กลางลานหิน โซ่สนิมเกราะหนาแน่น ต้นไม้เก่าแก่ดูมีพลังแปลกประหลาด มันพูดกับข้า พ่อ วัวตัวนั้นพูดกับข้า ตาเส็งฟังอย่างนิ่ง ก่อนพูดเสียงเบา ใจเอ๋ย เจ้าเจอแล้ว วิญญาณวัวหลวงผู้ถูกสาป มันเคยละทิ้งหน้าที่ จึงถูกผูกไว้ใต้ต้นโพธิ์ พ้นคำสาปได้ต้องมีวัวตัวใหญ่ไถ่บาปแทน ใจนิ่งฟัง หันไปมองสุดใจ วัวที่เปรียบเหมือนพี่ชายของเขา ใจตัดสินใจพาควายสุดที่รักขึ้นเขาไปเพื่อปลดคำสาปวัวหลวง แต่เส้นทางเต็มไปด้วยความลำบาก ทั้งฝนตก ดินลื่น ทางสูงชัน แต่สุดใจก็ไม่ยอมถอย เมื่อเดินมาไกล เสียงใจหอบ อดทนหน่อยนะสุดใจ เราจะไปช่วยเขาให้ได้ สองชีวิตเดินผ่านลำธารศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อว่ามีวิญญาณคุ้มครอง ผ่านถ้ำล้มที่มีเสียงราวกับว่ามีอะไรจ้องมองเขาอยู่ ควายชื่อสุดใจหยุดนิ่ง หันมาจ้องหน้าใจไม่กระพริบตา จากนั้นใจเอามือลูบคอสุดใจเบาๆ ใจเอ้ย หากเจ้าเดินต่อ เจ้าจะไม่ได้เจอข้าอีกเลย เจ้าพร้อมหรือไม่ ที่จะเสียสิ่งที่รักเพื่อคนอื่น ใจหยุดนิ่ง น้ำตาคลอ เขาก้มหน้ารับคำ ถ้าเขาจะพ้นคำสาป แล้วข้าต้องไม่มีสุดใจอีก ข้ายอม ทันใดนั้น แสงจันทร์ส่องผ่านเมฆลงมายังตัวสุดใจ ร่างของมันเริ่มสั่น แตกเป็นละอองแสง กลายเป็นกลีบดอกโพธิ์ปลิวว่อนในอากาศ สายลมอ่อนๆ พัดผ่าน เงาสุดท้ายของสุดใจหายไปในแสงจันทร์ รุ่งเช้า ใจเดินกลับไปที่ต้นโพธิ์ที่วัวถูกล่ามไว้ ตนนั้นไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มันกลายเป็นวัวสีขาวนวล มีเขาเรืองแสง ดวงตานิ่งสงบ และไม่ถูกล่ามอีกต่อไป วัวตนนั้นพูดกับใจว่า ใจเอ๋ย เจ้าทำสำเร็จแล้ว ข้าจะขอเป็นผู้เฝ้าทาสต่อไป วัวขาวเดินจากไปเงียบๆ ทิ้งไว้เพียงเหรียญทองลายวัวหลวงที่ส่องแสงอ่อนๆ ใจจึงเก็บไว้แนบอก รู้ว่าสุดใจยังคงอยู่กับเขาในรูปแบบใหม่ หลายปีผ่านไป ใจเติบใหญ่เป็นหนุ่ม เขานำเรื่องวัวหลวงไปเล่าต่อเด็กๆ ชาวบ้านจึงร่วมกันสร้างศาลเล็กๆ ใต้ต้นโพธิ์กลางป่า เพื่อรำลึกถึงสุดใจ ทุกคืนพระจันทร์เต็มดวง เหรียญทองลายวัวจะเปล่งแสงเรืองรอง เหมือนสุดใจกำลังเฝ้าดูอยู่เงียบๆ ข้อคิดส่งท้าย ความรักที่แท้จริงไม่ยึดติด การเสียสละคือพลังเปลี่ยนโลก ธรรมชาติและสัตว์มีจิตวิญญาณ หากเรารู้จักฟัง